โอ้โห อลังการงานสร้างจริงเลย สวยจริงสวยจริง อือหือ ปูนปั้น โอ้ โห สุดยอดเลยทุกคน สุดยอดเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะวัดศีรษะทอง
ค่ะ
เราจะมาไหว้องค์พระราหูกันนี่ดูในมือจะเห็นว่าเป็นของดำธูปดำนี่ก็8 ดอก ดอกไม้ก็เป็นดอกสีดำนะ
ค่ะ
ก็จะมีของดำ8 อย่างอะไรประมาณนี้ครับ
ไปไหว้เพื่อหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกอะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับผมเดี๋ยวว่าไหว้ขอพรแล้วก็ ขอให้ FC ทุกท่านก็หมดทุกข์หมดโศกด้วยเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับผมจุดธูปก่อนนะครับ ก่อนเข้าไป อธิษฐานขอพรก่อนนะครับตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็นองค์เทพทันใจนะครับก็มาขอพรได้ แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ขอพร อธิษฐาน ขอ พรได้หนึ่งข้อ องค์เทพทันใจนะครับ ขึ้นมาแล้วก็จะ นี่เขาจะมีรอยเจิมเขาจะมีรอยเจิมตรงหน้าผากครับ เดี๋ยวพาชมรอบบริเวณวัดศีรษะทองนะครับ ภายในวัด อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นช้างคู่อยู่หน้า ทางขึ้น องค์พระราหูนะครับนะ เห็นว่า โอ้ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยอีกสอง ช้างคู่อีกสองเป็นสี่เชือกแล้ว เท่าที่เห็นนะ ด้านหลังขององค์พระราหูนะ สวยงามสวยงาม หลังนี้ โอ้นี่จะ มีท้าวเวสสุวรรณอยู่หน้า เหมือนหน้าโบสถ์นะครับ โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ที่สลักคำว่า สกนะ ของสัญ พระปรมาภิไธยย่อของราชินีอยู่ด้านหน้านะ สวยงามมากครับผม โอ้ ตรงนู้นเหมือนบ้านโบราณสมัยเก่าเลย เขียนว่าสีโรจน์สุวรรณรักษ์ สวยงามมาก องค์ซ้ายนี่เป็นท้าวเวสสุวรรณ องค์ขวาเป็นท้าวกุเวโรมหาราชา เดี๋ยวเราเข้าไปดูน่าจะเป็นองค์พระประธานนะอยู่ด้านในนะครับ เราขึ้นไปดูกัน ไปไหว้พระ โอ้โห อลังการครับทุกคน นี่คือทางออกด้านข้างนะ โอ้โห อลังการงานสร้างจริงเลย สวยจริงสวยจริง อือหือ ปูนปั้น โอ้ โห สุดยอดเลยทุกคน สุดยอดเลย โอ้โห ฝีมือจริง เป็นแบบนี้ครับ ทั้งโบสถ์เลยที่อยู่ข้างบนที่ผมส่องกล้องกันไปเมื่อกี้ โอ้โห รูปปั้นนูนแบบนี้ครับ อลังการจริง นี่คือพระอุโบสถนะครับ โอ้ วัดจะออกแนวโบราณนะ เป็นรูปลักษณะของปูนปั้นเชิงหลังคาเป็นปูนปั้นหมดเลย สวยจริงครับ สวยจริงครับทุกคนสวยจริง สวยมากด้วย อันนี้อยู่ ใกล้รางรถไฟนะมีรถไฟวิ่งผ่านได้ยินเสียงรถไฟไหมครับ ครับสำหรับวัดศีรษะทองที่เราพาชมก็ สวยงามถือว่าสวยงามนะครับ ตรงนี้มีองค์พระราหูองค์ใหญ่ด้วย ก็สำหรับที่ท่านที่อยากไหว้พระราหูก็แวะเข้ามาได้ที่จังหวัดนครปฐมนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้ ก็ฝากติดตามช่องคิดแอ๋มด้วยนะครับ
เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ